สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 10 มกราคม ปี 64 นะครับ เดี๋ยวเราสิมาเก็บผักไปเฮ็ดแนวกินกัน เดี๋ยวเราสิเฮ็ดอิหยังแหน่ครับมื้อนี้ มาเบิ่งนะครับ เราเริ่มต้นจากหัวผักกาดนะครับ หรือหัวไชเท้านี่แหละ เพราะว่ามันเริ่มแก่แล้วครับ นี่เป็นดอกแล้ว เฮ็ดต้มจืด แกงส้ม มันธรรมดาไป มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นอาหารต่างประเทศ มาเบิ่งว่าผมสิพาเฮ็ดอิหยังนะครับ กาดขาวปี ยังบ่ทันห่อนะครับ ทีนี้มาเบิ่งส่วนประกอบที่สิเอาไปเฮ็ดเป็นน้ำซอสกิมจินะครับ เพราะว่าผมก็เบิ่งมาจากหลายๆคลิป แล้วก็เอามาร่วมกัน ต้องรู้จักอะแดปนะครับ รู้จักประยุกต์ ก็ใช้วัตถุดิบที่เจ้าของมีอะครับ บ่ต้องนั่น ก็เริ่มจากน้ำตาลนะครับ น้ำตาล เกลือ พริก กับพริกป่นธรรมดานี่แหละครับ เพราะว่าพริกเกาหลีนี่มันคงสิหายากแล้วก็สิบ่มี น้ำปลา แล้วก็พอดีมีน้ำ มีบ๊วยดองนำก็สิใส่เข้าไปนำครับ ใส่ผงชูรสพร้อม กุ้งดองบ่มีก็ใส่กุ้งฝอยนี่แหละครับเฮ็ด กระเทียมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือขิง ขิงนี่ก็ขาดบ่ได้เพราะว่าถ้าขาดขิงไปนี่ก็ มันอาจจะบ่เป็นกิมจิก็ได้นะครับ อันนี้เป็นผักที่สิเอามาใส่ในการเฮ็ดกิมจินะครับ ตามหลักที่ว่าผักทุกชนิดสามารถเอามาเฮ็ดกิมจิได้ แต่ว่าตัวหลักๆก็สิมีไอ้ผักกาดขาวนะครับ แล้วก็ผมก็สิเอาผักที่มันมีตามในตู้เย็นเนี่ยแหละครับก็สิมีถั่วงอก มีต้นหอม แล้วก็หัวไชเท้า แล้วก็ส่วนใบมันนี่ก็ ผมก็สิบ่ถิ้มนะครับก็สิเอามาเฮ็ดคือกัน เพราะว่าซีมเบิ่งแล้วใบมันก็แซ่บคือกัน ถึงแม้ว่า คนส่วนใหญ่สิบ่ค่อยนิยมกินใบหัวไชเท้าก็ช่าง แต่ว่าผมสิลองเบิ่งนะครับว่าสิเป็นจั่งใด เรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาออกมาก็คือส้มผักบ้านเรานี่ล่ะ แต่ว่ารสชาติก็ยังเป็นกิมจิอยู่นะครับ เพราะว่า ผมเคยรู้สึกว่าผมเคยเฮ็ดอยู่เทื่อหนึ่ง เมื่อปีก่อนหน้าโน้น เคยเอาผักบุ้งนะครับผักบุ้งอีสา มาเฮ็ดเป็นกิมจิ เพราะว่า เด็ดมากินกับป่นก็แล้ว ลวกกินก็แล้ว ผัดผักบุ้งแล้วก็แล้ว ผักบุ้งหลายนะครับ ก็เลยว่าเอามาลองเฮ็ดลองมาเฮ็ดกิมจิมันกันน่าว่าซั่น บัดเทื่อนั้นพอเอามาเฮ็ดแล้วรู้สึกว่า มันแซ่บนะครับ ก็รสชาติมันแปลกไปแตกต่างจากเฮ็ดส้มผักธรรมดาบ้านเราอะนะครับ ก็เลยว่าพอดีเรามีวัตถุดิบแล้ว วัตถุดิบคือหัวไชเท้ากับผักกาดขาวก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งนะครับ ก็คิดว่า ก็คงสิกินได้อะครับ แต่ว่าหัวผักกาดขาวที่เหลือ หัวไชเท้าที่เหลือนี่ก็ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดเป็นขนมผักกาดนะครับ เดี๋ยวต่อไปครับ อ่า อ่า